ตีเร็ว ตี นี่ อ่ะ อันนี้ของใครลูก อันนี้ของหนูหรือเปล่าลูก ตีเร็วเร็วลูกเร็ว ตีเร็ว อ่ะ ตีเร็วลูกเร็ว นาข้าว นาข้าว อันนี้ของใครล่ะลูกนี่ นี่ อันนี้ของใครลูก หืม หนูหรือเปล่า หืม ของหนูหรือเปล่า หืม นาข้าว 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 <laughs> หนูมองอะไรลูก หนูเล่นกับพี่หมีบ่ลูก ข้าวเล่นกับพี่หมีบ่ลูก ข้าวเล่นกับพี่หมีบ่ลูก อืม ดิ้นใหญ่เลยลูก เฮ้ย เฮ้ย ว้าย เอาออกมาทำไมล่ะลูก หืม เอาออกมาทำไม หืม เอาออกมาทำไม <laughs> หนูอาบน้ำเสร็จแล้ว หน้าใสเลยเนาะลูกเนาะ หน้าใสเลย